สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ อยู่ในเว็บไซต์นะครับ พี โอ เค นะครับ มาเล่นกับผู้เล่นทางบ้านนะครับ วันนี้นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เป็นหมากสีขาวนะครับ สีดำนะครับ เป็นม้าโยงขวานะครับ ก็เดินม้านะครับ เข้ามาสู่กลางกระดานตำแหน่งนะครับ ก็หุบเรือหนึ่งตานะครับ ในอนาคตเราจะโจมตีม้าของสีดำนะครับ ที่ตำแหน่งขอไข่นะครับ ขอไข่ห้านะครับ เปิดเบี้ยปูสามขึ้นไปนะครับ โดนกินตัดนะครับ ใช้เม็ดกินนะครับ ครับ เราอาจจะโดนไล่นะครับ โดนไล่นะครับ ถอยครับนะครับ กลับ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 นะครับ สีดำหุบเรือนะครับ มาผูกเบี้ยตำแหน่งขอไข่ไว้นะครับ เราก็ พัฒนาม้าขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับ สีดำปูเบี้ยกลางกระดานนะครับ ก็ เปิดเบี้ยรับนะครับ เบี้ยชอช้างรับ เบี้ยชอชิงนะครับ ก็ สีดำเสริมโคนนะครับ เป็นม้าโยงขวาโคนผูกแบบนี้นะครับ ก็ ไม่รู้รูปแบบนะครับว่าเป็นม้าโยงขวาแบบไหนนะครับ ก็เสริมขึ้นไปครับ เอาโคนฉีกขึ้นไปด้านขวามือนะครับ ก็ สีดำขึ้นขุนครับ อ่ะ ปูเบี้ยคู่ริมไปครับ ครับ โจมตีนะครับ ต้องการจะเปิดบ้านนะครับ เปิดหน้าแลกหมัดกันนะครับ ขุนหลบนะครับ เข้าป้อมนะครับ คิดว่าเป็นที่ที่ปลอดภัยนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ทิมริมนะครับ ทำลายนอกในนะครับ ทำลายเบี้ยตัวในของสีดำนะครับ สีดำเลือกที่จะกินตัดเข้ามานะครับ ก็ กินมากินกันนะครับ เอาโคนมาต่อโคนนะครับ ก็ เรือครับ เรือมากดไว้ก่อนนะครับ สีดำเอาโคนกินไปครับ เรือครับ สีดำไม่สนครับ เสริมโคนขึ้นมานะครับ เบี้ยหน้าขุนมีม้าผูกอยู่ก็กินตัดเข้าไปเลยนะครับ ในอนาคตจะเสียฟรีนะครับ สีดำใช้ม้ากินนะครับ ม้ากินก็ เปิดเบี้ยคู่กลางขึ้นไปครับ ถอยม้ากลับมาผูกนะครับ ไม่หลบตากดนะครับ ผู้เล่นท่านนี้นะครับ อ้อรออ้อฉิงมากนะครับ ก็เปิดเบี้ยปูสามไปเลยนะครับ ยอมให้กินตัดในนะครับ เป็นเบี้ยฟันหลอนะครับ เสริมเม็ดเข้าไปครับ เราจะได้ใช้เม็ดขึ้นไปใช้งานได้นะครับ สีดำทิ่มเบี้ยนะครับ ทิ่มเบี้ยริมมาไล่เรือ ก็อยู่ไม่ได้นะครับ เมืองบางกอกนะครับ จะบอกให้นะครับ กลับครับ นะครับ เข็นเบี้ยขึ้นไปจะหงายนะครับตำแหน่งนี้นะครับก็ เราก็ไม่จำเป็นไป ทำอะไรกับเบี้ยนะครับเพราะว่าหงายแล้วนะครับเบี้ยก็ยังไม่สามารถจะถอยหลังกลับมาได้นะครับเสริมครับเสริมโคนขึ้นไปครับ จะได้เอาขุนขึ้นไปได้นะครับ สีดำโยกม้ามานะครับจะมาลุก ลุกก็ยังกินโคนไม่ได้นะครับก็เสริมไปอีกตัวนะครับ ประกบ อ่ะเสริมเบี้ยขึ้นไปนะครับ ประกบเป็นเบี้ยคู่นะครับ นะครับ อ๋อตำแหน่งนี้โดนกินสองหนึ่งหรือเปล่าครับเนี่ย ยังครับยังอยู่ตากดอยู่นะครับ สีดำรู้ทันนะครับรีบนะครับ ก็ หลบนะครับอนาคตจะกินเราแน่ๆนะครับเอาเรือมาผูกก่อนนะครับ เอาม้ามารุกหนึ่งทีนะครับ ติดม้าครับติดม้าตำรวจไม่จับนะครับ แต่เป็นม้าหมากรุกครับติดม้าไปอีกครับนะครับ โอ้ก่อกวนนะครับม้าตัวนี้นะครับจับโคนนะครับ ก็ ถ้าเอาม้าไปผูกก็จะไม่ดีนะครับก็ ถอยโคนมาครับ โคนเป็นปัญหาแล้วก็ต้องถอยมานะครับ หมากรุกนะครับก็มีทั้งรุกทั้งรับนะครับ อ่ะตอนนี้เรารุกเขามั่งนะครับประมาณนี้นะครับโจมตีเขาบ้างนะครับ ดันโคนไปไล่ม้านะครับม้าถอยฉากหนีไปนะครับ ตำแหน่งต่อไปก็ โจมตีจุดอ่อนครับ จับกินเบี้ยนะครับ นะครับ สีดำไม่ยอมนะครับ ไม่ยอมก็ ลุมกินนะครับเอาเรือไปอีกหนึ่งลำนะครับ ตอนนี้นะครับไก่เก้าฟ้านะครับคิดว่า ขุนของสีดำนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ หงายนะครับหงายเราเอาเรืออีกลำไปกดนะครับ เบี้ยสีดำไม่สามารถกินเรือเราได้นะครับ เอาแม่ทัพมาคุยนะครับโอ้โหแม่ทัพตัวนี้คนนี้นะครับ สุดยอดจริงๆครับลุกปั้งไปหนึ่งทีครับ นะครับ จังหวะต่อไปก็กินรุกครับ ครับการเอาขุนมาล่อเป้านะครับมันไม่ดีตรงนี้นะครับ ไก่เก้าฟ้าไม่ขอแนะนำนะครับ เอฟ ซี นะครับ เด็กๆนักศึกษาผู้ที่ เรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับหมากรุกนะครับ ก็ไม่ควรเอาขุนมาอยู่ในที่ที่อันตรายนะครับกดไปหนึ่งทีนะครับ สีดำจะเอายังไงครับใช้ม้ามาผูกนะครับก็ต้องถอยกำลังครับมาป้องกันอย่างเดียวครับ การเดินขุนหลายๆทาหลายๆตาเดินก็ทำให้เราเสียทีเดินนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ สีขาวนะครับ คุมพื้นที่ขึ้นไปสูงนะครับเกือบจะข้ามดินแดนไปของฝั่งดำแล้วนะครับ นะครับ เอามานะครับ โจมตีนะครับจุดอ่อนครับจุดตากดนะครับมีโอกาสเราก็ต้องโจมตีไปเรื่อยๆนะครับ ถอยโคนไปผูกก็เสริมนะครับ เสริมเบี้ยหงายเบี้ยเบี้ยคว่ำไปอีกหนึ่งตัวครับโจมตีจุดอ่อนนะครับ นะครับ เอาเรือมาจับม้านะครับ ก็ใช้ม้ากินเลยนะครับ ม้ากินม้านะครับ เราจะได้ โคนฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับ กินเข้าไปครับ มาจับนะครับ มาจับก็ ไม่ว่ากันนะ เอาม้าเสริมขึ้นไปครับ เอาเรือมาผูกเม็ดตัวนี้ อ๋อ เขากลัวเรามาลุกคาดนะครับ ก็ ถอยหลังลุกนะครับ เปิดลุกไปหนึ่งทีนะครับ อ้าว เสริมเบี้ยไปครับนะครับ กินนะครับ ใช้เม็ดกินขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็ไล่โจมตีนะ อ่า ต่อเรือตัดกำลังนะครับ ก็ ตัวหมากนะครับ ก็เป็นต่อนะครับ ม้านะครับ ม้าหนึ่งตัว อ๋อ ไม่ใช่นะครับ ม้าเท่ากันครับ เป็นต่อโคนนะครับ โคนกับเบี้ยหงายนะครับ ก็เป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับ กินไปเลยครับ ลุกไปหนึ่งทีก่อนครับ ก่อนที่จะกินนะครับ ขอเดินฟรีนะครับ หนึ่งทีก่อนนะครับ กินลุกครับ ม้ากินนะครับ ก็ ไปครับ เสริมม้านะครับ ไปประสานงานกับเบี้ยหงายนะครับ แล้วก็จับกินเม็ดนะครับ เม็ดจะเอายังไงครับ เอาเรือมาผูกนะครับ ผูกอย่างเดียวนะครับ ก็สามารถเสริม เสริมเม็ดไปอีกตัวหนึ่งก็ดีนะครับ เสริมโคนก่อนครับนะครับ ต่อไปต้องไปเป็นชุดนะครับ เอาเรือมาต่อนะครับ ไม่เอาครับ ลุกไปหนึ่งทีครับ หลบขุนนะครับ ตำแหน่งนี้ได้เดินเม็ดไปไล่เรือนะครับ ได้จังหวะทีเดินหนึ่งตานะครับ ย่อเรือมานะครับ เสริมโคนขึ้นไปครับนะครับ สีดำเดินขุน อืม ตำแหน่งนี้นะครับ ก็ น่าจะโดนเสียบปลั๊กนะครับ ที่ตำแหน่งชอชิง เจ็ดนะครับ เดินเบี้ยหงายเข้าไปเสียบนะครับ สีดำน่าจะพลาดแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ก็ ผู้เล่นนะครับ ก็กดยอมแพ้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ คงต้านไม่อยู่จริงๆนะครับ เพราะตัวหมากมากกว่ากันเยอะนะครับ ก็ ยอมแพ้ไปนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ